โอเคค่ะ ต่อไป เราจะมาสาธิตการนุ่งผ้าซิ่นอีกเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นผ้าซิ่นที่ไม่ได้เย็บผืนอีกเหมือนเดิม ก็คือตอนนี้เราจะทำให้มันเป็นชุดราตรียาวอย่างไรนะคะ ส่วนที่จะต้องใช้ก็จะมีหัวรัดซิ่นเหมือนเดิม มีเข็มกลัด แล้วก็จะมีเข็มขัด อันนี้ป้าจะเป็นเข็มขัดเงินนะคะ คือชอบค่ะ ชอบ <laughs> อ่ะวิธีนะคะ ทีนี้เราจะใช้ด้านยาวทั้งหมดเลย เราก็จะมา นุ่งเข้ามากับตัวเราก่อน นุ่งแบบนี้ เราจะมัดปมข้างบน ปมข้างบนไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลัง ซึ่งตัวนี้ผ้าซิ่นมันก็จะมีความยาวมากนะคะ ยาวยาวมาก ทีนี้วิธีจับก็คือก็เหมือนเดิมค่ะ คือเราจะจับเพื่อให้มันมาอยู่ด้านข้างของเราอย่างไรไม่ให้มันโป๊ะ แต่ตัวนี้จะแอบเซ็กซี่นิดนึงนะคะ เวลาเรา ใส่ เราก็จะใช้เข็มกลัด กลัดไว้ก่อน อันนี้ใช้เข็มกลัดตัวเดียวก่อนนะคะ กลัดไว้ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ความยาว ถ้าจะว่าเราจะใส่ส้นสูง ความยาวอาจจะไม่ต้องเอาขึ้น เราก็แค่จับแต่งตรงนี้ขึ้นมานิดนึง จับให้มันเป็น มีจับจีบสวยงามตรงเนี้ย เราจะใช้จริงๆแล้วเราต้องใช้เข็มกลัดอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ป้าจะใช้เป็นเข็มขัดมารัดเลย อ่ะตอนนี้ เราก็มาจัดตรงเอวเราเรียบร้อยโดยใช้เข็มขัดจะมีเข็มขัดเข้ามาเป็นตัวช่วยแต่ง แต่อย่าลืมว่าด้านข้างจะโป๊นิดนึง เราก็อาจจะใส่เป็นกางเกงขาสั้นเพื่อกันโป๊ของเรา
แล้วก็ตรงไหล่ก็เหมือนเดิมค่ะ ตรงไหล่นี่เราก็จะมี หัวรัดซิ่น อันนี้แขนเสื้อตรงนี้ <laughs> ไม่เรียบร้อยไม่เป็นไร อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้
ก็หาเครื่องประดับมาเพิ่มอีกนิดนึง อยากจะใส่อะไรก็ใส่ แต่ ตรงนี้ถ้าถามว่าสำหรับตัวเอง ถ้าจะแต่งจริงๆ ตรงนี้มันก็ต้องมีเข็มขัดอีก เข็มกัดอีกตัวหนึ่งมากัดเพื่อกันโป๊ตรงนี้ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้น เราก็จะได้ชุด ราตรียาว เพื่อไปงาน กลางคืนได้ สวยไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs>